สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นายกอบต.เป็นห่วงเตือนอย่าแห่มาร่อนทองลั่นอยู่มาแต่เด็กไม่เคยเจอ จากกรณีที่นายกรพัฒน์พรของแม่หรือบีอายุสามสิบสามปีครูสอนพิเศษและพ่อค้าขายของในตลาดนัดที่ราชบุรีซึ่งได้รับผลกระทบทำให้ไม่สามารถสอนหนังสือตามบ้านได้จึงออกหาปลาตามคลองชลประทานหลังสนามกอล์ฟหมู่ที่เก้าตำบลคูบัวติดกับตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีทว่าได้ร่อนเจอเศษทองคำและจี้ทองคำรูปกระต่ายหนึ่งชิ้นซึ่งพิสูจน์ภายหลังพบว่าเป็นทองนพคุณตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นั้นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประชาชนที่ทราบข่าวเดินทางมาร่อนทองที่คลองชลประทานอย่างต่อเนื่องบางคนมายืนดูเพราะยังไม่เชื่อว่ามีทองจริงแต่บางคนนำอุปกรณ์มาลงร่อนดูแม้ว่าช่วงเช้าอากาศจะหนาวเย็นแต่ช่วงสายๆอากาศเริ่มร้อนขึ้นทำให้หลายคนลงไปร่อนทองด้วยการนำอุปกรณ์ภาชนะคล้ายถาดร่อนหาแต่ก็ยังไม่พบจากการสอบถามนายพฒนสนธนิกุลนายกอบต.คูบัวซึ่งเดินทางมาสังเกตการเปิดเผยว่าอยากจะแจ้งเตือนประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อเพราะตนมีพื้นเพที่นี่และอยู่มาตั้งแต่เด็กไม่เคยพบเห็นหรือได้ยินเรื่องแบบนี้จึงเกรงว่าหากประชาชนหลงเชื่อและมาร่อนหาทองกันจำนวนมากเป็นห่วงประชาชนซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ป้องกันไว้จะดีที่สุดด้านนายกูเล่ชาวพม่าและนางสาวปริชาติโกศลคุณาวัฒน์อายุ สามสิบสอง ปีสองคนพ่อลูกบอกว่าอาชีพดั้งเดิมของครอบครัวคือร่อนแร่ที่อำเภอสวนผึ้งภายหลังย้ายมาอยู่ในพื้นที่ตำบลคูบัวอำเภอเมืองที่ผ่านมาเคยร่อนได้ทองมาบ้างแต่ไม่ใช่พื้นที่นี้ส่วนที่ลำห้วยนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีทองคำหรือไม่เมื่อเห็นข่าวประกอบกับที่บ้านมีกระทะสำหรับร่อนแร่อยู่แล้วจึงนำออกมาร่อนดูบ้างแต่ก็ยังไม่พบอะไรด้านนายกระพัฒน์พรของแม่ซึ่งเป็นเจ้าของทองคำที่ร่อนพบเป็นคนแรกกล่าวว่าก่อนจะมาร่อนเจอทองคำนั้นได้มาตกปลาในลำห้วยแห่งนี้และมีคนขับรถบรรทุกดินผ่านมาตะโกนบอกว่าในลำห้วยนี้มีทองคำตอนแรกไม่เชื่อแต่ก็อยากจะลองจึงนำตะแกรงมาลองร่อนดูก็พบว่ามีทองคำจริงจึงไปหาซื้อเครื่องสแกนโลหะมาช่วยอีกแรงซึ่งก็ได้ทองก้อนใหญ่ที่เป็นจี้รูปกระต่ายมีห่วงด้วยและเป็นเศษทองเล็กๆอีกจำนวนหนึ่งก่อนจะนำไปให้ทางร้านทองได้พิสูจน์ให้ก็พบว่าเป็นทองคำจริงและเป็นทองเก่าและขณะนี้ตนก็ไม่คิดว่าจะขายแต่อยากเก็บเอาไว้ก่อน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ